สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นวิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ เรื่องของพระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้เด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องของพระไตรปิฎกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา พุทธ ศาสนสุภาษิตนะคะ เด็กๆมาดูเรื่องของ ความหมายของพระไตรปิฎกกันก่อนนะคะ พระไตรปิฎกหมายถึงคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธศาสนาไว้ทั้งหมด 3 หมวดค่ะ 1. หมวดพระวินัยปิฎกก็คือ ระเบียบข้อบังคับที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงบัญญัติไว้สำหรับภิกษุและภิกษุณีเพื่อเป็นแบบแผนในการปฏิบัติตนมีทั้งหมด 8 เล่มค่ะ 2. พระสุต ตันตปิฎกก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงให้เหมาะสมกับบุคคล สถานที่และเหตุการณ์ที่มีเรื่องราวประกอบมีทั้งหมด 25 เล่มค่ะ 3. อภิธรรมปิฎกก็คือประมวลคำสอนที่เป็นหลัก วิชาการล้วนๆเลยค่ะไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่มีเรื่องราวประกอบมีทั้งหมด 12 เล่มค่ะ พระไตรปิฎกค่ะเด็กๆนี่คือความหมายเนาะความหมายของพระไตรปิฎกที่คุณครูกล่าวเมื่อกี้คือตำราหรือคัมภีร์ที่บรรจุคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะ พระแปลว่าประเสริฐไตรแปลว่าสามปิฎกแปลว่าตำราหรือคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะคะพระแปลว่าประเสริฐไตรแปลว่าสามปิฎกแปลว่าตำราหรือคัมภีร์ค่ะ นะคะ ความหมายของไตรปิฎกค่ะ มนุษย์ในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยมีศาสนาเป็นหลักในการปฏิบัติเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยจะสอนให้คนเราเนี่ยเป็นคนดีนะคะยึดมั่นในธรรมในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะใครที่สามารถปฏิบัติตนเองให้อยู่ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาคนนั้นก็จะอยู่ อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ตู้ของพระไตรปิฎกค่ะ มาดูค่ะ ความสำคัญของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมีความสำคัญเป็นคัมภีร์หลักที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไว้ทั้งหมดเพื่อเป็นหลักในการ ปฏิบัติของพระภิกษุพระแล้วก็ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระพุทธศาสนิกชนพระไตรปิฎกมีความสำคัญดังนี้ค่ะ